ตอนนี้ พวกเราออกมาจาก งานคอนเสิร์ตแล้วมีแก๊งน้องวัยรุ่นนะคะเขาขับรถแล้วเขาแบบ เขาเหมือนแข่งรถกันนะคะ แล้วทีนี้พวกเราก็ว่าระวังกำลังเพิ่งพูดอยู่ว่าให้ระวังกันนะแล้วอยู่ก็เขาก็ไปชนท้ายรถเก๋งคันข้างหน้าคันนู้นนะคะกำลังวิ่งมาพอชนท้ายรถเก๋งคันข้างหน้าใช่ไหมคะเราก็เปิดไฟขอทางปุ๊บพอเปิดไฟขอทางปุ๊บ ก็มีน้องอีกคนหนึ่งมาชนฝั่งที่แม่แซมนั่งคือฝั่งเดิมค่ะฝั่งเดิมที่เราชนกวางเลยตรงประตูเดิมนะคะ รถคันข้างหน้าชนกันเราชะลอพอเราชะลอปุ๊บก็มีอีกรถอีกคันหนึ่งมาชนข้างเราค่ะ ตำรวจมาแล้วนะคะดีอยู่พี่โจมาด้วยค่ะ พี่โจก็ได้แจ้ง เหตุทันทีค่ะ